ภาษาพม่า ชุด ภาษาเมียนมาในชีวิตประจำวัน
နေ့စဉ်သုံးမြန်မာစကားสวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับรายการภาษาพม่า ชุดภาษาเมียนมาในชีวิตประจำวัน နေ့စဉ်သုံးမြန်မာစကား ดิฉันตูซานเวค่ะ มาพบกับท่านผู้ฟังวันนี้เป็นตอนแรกของชุดภาษาเมียนมาในชีวิตประจำวัน เนื่องจากที่ว่าวันนี้เป็นตอนแรก ดิฉันก็เลยอยากจะขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ปัจจุบันดิฉันสอนภาษาพม่าอยู่ที่ภาควิชาภาษาไทยและภาษาตะวันออก คณะมนุษยศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ รายการของเราเป็นการเรียนภาษาพม่าโดยผ่านการสนทนา ถ้าดิฉันสนทนาคนเดียวคุณผู้ฟังน่าจะสับสนนะคะ และจะทำให้บทเรียนไม่สมบูรณ์แบบ ดิฉันก็เลยเชิญคนอดิศรประกอบกิจมาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมอดิศรประกอบกิจครับ วันนี้นะครับก่อนที่เราจะมาเข้าสู่บทเรียนกัน เมื่อสักครู่นี้ได้ยินอาจารย์ใช้นะครับ ใช้ทั้งภาษาพม่าแล้วก็ภาษาเมียนมา เลยอยากจะให้อาจารย์ช่วยเล่านิดนึงว่าสองคำนี้ใช้ต่างกันยังไงครับ
ก็จริงๆแล้วนะคะ ทั้งภาษาเมียนมาหรือคำว่าเมียนมากับคำว่าพม่า ก็มันก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเนาะ ที่เป็นคำว่าเมียนมาก็คือสำหรับคนที่อยู่ในแผ่นดินนี้ แล้วก็ชาวเผ่านี้ใช้มาตั้งแต่ประมาณ สองสาม พันปีมาแล้วนะคะ ที่เรียกทั้งชาวเผ่าทั้งแผ่นดินทั้งภาษาที่คำว่าเมียนมา แต่คำว่าพม่าก็คือคนไทยไปได้ยินมาจากอังกฤษที่เรียกเป็นเบอร์มา อาจจะเสียงเพี้ยนมาในภาษาไทยก็ได้ค่ะ แต่คนไทยก็คุ้นเคยมาคำว่าพม่าก็คือ สี่ห้าร้อย ปีแล้ว ก็ถ้าตอนนี้ให้เปลี่ยนใช้เป็นคำว่าเมียนมา ก็มันก็อาจจะไม่สะดวกเนาะ แต่คนไทยก็คุ้นเคยกันพม่าก็มันก็ใช้ได้ใช้ได้อยู่ แต่ก็ถ้าคนไทยใช้กันเองพม่าก็ทุกคนจะรู้เรื่องกันแต่คำว่าเมียนมาก็คือเวลาสื่อสารกับคนเมียนมาใช่ไหมคะ หรือว่าที่เป็นนานาชาติก็คือมันก็ควรจะเป็นเมียนมา แต่ก็จะใช้ได้ทั้งสองคำมันก็ไม่ผิดนะคะ
ครับผม ก็เท่ากับว่าเราจะใช้เมียนมาก็ได้ พม่าก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เป็นตอนที่หนึ่งนะคะ เรื่องคำทักทายและคำอำลาค่ะ ในภาษาเมียนมา คำว่าคำทักทายหรือคำอำลา พูดว่า နှုတ်ဆက်စကား နှုတ်ဆက်စကား နှုတ်ဆက်แปลว่าการทักทายหรืออำลา สกาแปลว่าคำพูด
คุณผู้ฟังครับ เราไปเข้าสู่บทเรียนกันดีกว่านะครับ แต่ก่อนอื่น เรามารู้จักกับคำศัพท์กันก่อนดีกว่าครับ สวัสดี
မင်္ဂလာပါ မင်္ဂလာပါ
ครับ
ခင်ဗျ ခင်ဗျ
ค่ะ
ရှင့် ရှင့်
ไป
သွား သွား
สบายดี
နေကောင်း နေကောင်း
ครูผู้หญิง
ဆရာမ ဆရာမ
ร้านหนังสือ
စာအုပ်ဆိုင် စာအုပ်ဆိုင်
ห้องสมุด หอสมุด
စာကြည့်တိုက် စာကြည့်တိုက်
ท่าอากาศยาน
လေဆိပ် လေဆိပ်
สนามเล่น
ကစားကွင်း ကစားကွင်း
ขออนุญาต
ခွင့်ပြုပါ ခွင့်ပြုပါ
มาฟังบทสนทนาที่หนึ่งกันเลยนะครับ မင်္ဂလာပါဆရာမနေကောင်းပါရဲ့လားခင်ဗျာ
ကောင်းပါတယ်ကွယ်မင်းကနေကောင်းရဲ့လား
ကောင်းပါတယ်ဆရာမဆရာမဘယ်သွားမလို့ပါလဲခင်ဗျာ
စာကြည့်တိုက်ကိုသွားမလို့မင်းကောဘယ်သွားမလို့လဲ
ကျွန်တော်စာအုပ်ဆိုင်သွားမလို့ပါခင်ဗျ
မင်းမိဘတွေရောနေကောင်းကြရဲ့လားကွ
ဟုတ်ကဲ့ကောင်းပါတယ်ခင်ဗျခွင့်ပြုပါဆရာမ
အေးသွားပါသွားပါ
เรามาฟังคำแปลของบทสนทนาที่เราได้ยินกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
မင်္ဂလာပါဆရာမနေကောင်းပါရဲ့လားခင်ဗျ
สวัสดีครับครูสบายดีไหมครับ
ကောင်းပါတယ်ကွယ်မင်းကောနေကောင်းရဲ့လား
สบายดีจ้ะแล้วเธอล่ะสบายดีไหม
ကောင်းပါတယ်ဆရာမဆရာမဘယ်သွားမလို့ပါလဲခင်ဗျ
สบายดีครับครูครูกำลังจะไปไหนครับ
စာကြည့်တိုက်ကိုသွားမလို့မင်းကောဘယ်သွားမလို့လဲ
กำลังจะไปห้องสมุดแล้วเธอล่ะจะไปไหน
ကျွန်တော်စာအုပ်ဆိုင်သွားမလို့ပါခင်ဗျ
ผมกำลังจะไปร้านหนังสือครับ
မင်းမိဘတွေရောနေကောင်းကြရဲ့လားကွ
แล้วพ่อแม่เธอล่ะสบายดีไหม
ဟုတ်ကဲ့ကောင်းပါတယ်ခင်ဗျ
ครับสบายดีครับ
ခွင့်ပြုပါဆရာမ
ขออนุญาตนะครับครู
အေးသွားပါသွားပါ
อืมไปเถอะไปเถอะ ต่อไปมาดูสำนวนที่น่าสนใจในบทสนทนากันนะครับ สำนวนแรก
မင်္ဂလာပါ မင်္ဂလာပါ
สวัสดี ประโยคนี้นะครับ เป็นประโยคที่ใช้ในการทักทายอย่างสุภาพครับ ส่วนมากจะใช้กับคนที่เราไม่ค่อยรู้จัก หรือไม่ค่อยคุ้นเคย โดยเฉพาะกับชาวต่างชาติ และผู้ที่มีอาวุโสมากกว่าเราครับ สำนวนที่สอง
နေကောင်းပါရဲ့လား နေကောင်းပါရဲ့လား
สบายดีไหม ในสำนวนนี้นะครับ ใช้ในการสนทนา ในลักษณะที่เป็นคำถามทั่วๆไปครับ คำว่าลา จะอยู่ท้ายประโยคข้างหลังของคำกริยาหลัก เนกาว
ทีนี้ในคำถามที่ว่าနေကောင်းပါရဲ့လားเนาะก็คือเย่ลาจะเป็นเวลาจะใช้ที่เป็นว่าคำถามที่อยากจะตรวจสอบที่ว่ามันใช่จริงๆหรือไม่ ก็ตรงเนี้ยถ้าแปลตามตรงของภาษาพม่าก็คือสบายดีจริงๆใช่ไหม ประมาณนี้เนาะลาก็คือใช่ไหม เย่ลาก็คือตรวจสอบจริงๆที่ว่าสบายดีจริงๆหรือเปล่าสำหรับผู้อย่างสุภาพคำว่าบาหรือปาจะถูกไว้หลังกริยาหลักด้วยเหมือนกันเนาะ
ครับผม ทีนี้คำว่าคิมยะกับคำว่าบ่าหรือว่าป่าเนี่ยต่างกันยังไงครับอาจารย์
ก็คิมยาเป็นคำแสดงความสุภาพของผู้ชายที่เป็นแปลว่าครับในภาษาไทย แต่ถ้าเป็นผู้หญิงพูดก็คือคำลงท้ายก็คือจะเป็นชินเป็นคำแสดงความสุภาพของผู้หญิงที่ในภาษาไทยก็คือค่าแต่ก็คำว่าบาหรือปาอันนี้เป็นคำประกอบเพื่อที่แสดงความสุภาพในภาษาเมียนมาซึ่งที่อันนี้ไม่ได้มีในภาษาไทยแล้วก็มันก็แปลไม่ได้ด้วยเนาะแต่ก็คือถ้าเราจะพูดกับผู้ที่อาวุโสมากกว่าหรือคนที่เราต้องยกย่องให้เกียรติก็คือควรจะใส่บาหรือปาด้วยเพราะว่าคิมยากับชินไม่เท่ากับปาด้วย
อ๋อครับผม สำนวนที่สาม
ကောင်းပါတယ်ကောင်းပါတယ်
สบายดี ในสำนวนนี้นะครับ คำว่าแด่เป็นคำปัจจัยที่ใช้แบบไม่เป็นทางการครับ หรือในการสนทนาเป็นการตอบรับโดยทั่วไปเป็นปัจจุบัน และจะอยู่ตรงส่วนท้ายของประโยคหลังจากคำกริยาครับผม
เช่นตรงนี้ถ้าเราอยากจะบอกว่ากินใช่ไหมคะก็คือซาเด เล่นก็คือกစားတယ်ไปก็คือသွားတယ်ยังไงก็คือในภาษาพม่าคำว่าเดก็ต้องอยู่ท้ายของกริยาอยู่เพื่อที่จะตอบรับหรือพูด
สำนวนที่สี่
เบตัวมะลุบาเลเบตัวมะลุบาเล
กำลังจะไปไหน คำว่ามะโลบาแล เป็นคำแสดงคำถามที่ถามถึงในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือกำลังจะทำนะครับ เวลาตอบเราก็ต้องตอบด้วยประโยคนี้เช่นกัน แต่ว่าตัดคำว่าแลออก อย่างเช่น ถามมาว่าแบตวามะโลบาแล เราก็ต้องตอบเป็นว่าเรากำลังจะไปที่ไหน เช่น บอกว่าจะไปร้านหนังสือ เราก็บอกว่าซาเอาใส่ตวามะโลบา ทีนี้เราลองมาเปลี่ยนเป็นคำอื่นสถานที่อื่นดูนะครับ
လေဆိပ်သွားမလို့ပါလေဆိပ်သွားမလို့ပါ
จะไปท่าอากาศยาน
ကစားကွင်းသွားမလို့ပါကစားကွင်းသွားမလို့ပါ
จะไปสนามเล่น
ကျောင်းသွားမလို့ပါကျောင်းသွားမလို့ပါ
จะไปโรงเรียน
ဈေးသွားမလို့ပါဈေးသွားမလို့ပါ
จะไปตลาด สำนวนที่ห้า
ခွင့်ပြုပါခွင့်ပြုပါ
ขออนุญาต คำนี้นะครับ เราจะใช้เป็นคำขออนุญาตอย่างสุภาพ โดยที่เราจะใช้กับผู้ใหญ่ หรือคนที่มีอาวุโสมากกว่าเรานะครับ คล้ายๆกับคำว่าขอตัวนะครับ หรือขออนุญาตไปก่อนนะครับ
ถ้าจะพูดอีกแบบหนึ่งที่เป็นเวลาพูดกับผู้ใหญ่ก็คือจะใช้ได้ก็คือသွားလိုက်ပါဦးမယ်ခင်ဗျပြန်လိုက်ပါဦးမယ်ခင်ဗျก็จะเป็นความหมายที่เมื่อกี้พูดถึงก็คือขอตัวนะครับขอกลับก่อนนะครับอย่างนี้ไป
ทีนี้อาจารย์ครับ เมื่อกี้ในบทสนทนาเราเรียกว่าสยามะ ทีนี้ถ้าเกิดเป็นครูผู้ชายล่ะครับ เราจะเรียกว่าอะไรดี
อ๋อถ้าเป็นครูผู้ชายก็เราก็เรียกเป็นสยานะคะคำว่ามาที่อยู่ข้างหลังก็คือจะเป็นบ่งบอกเป็นเพศหญิงแล้วถ้าจะเป็นอาชีพหรือจะเป็นเช่นแบบชื่อของสัตว์ใช่ไหมคะก็คือจะมีเพศบ่งบอกเป็นเพศหญิงคำว่ามาต่อท้ายก็คือจะเป็นอันนี้เป็นบ่งบอกเพศแยกไปเลยก็เลยถ้าจะบอกว่าครูผู้ชายก็คือแค่คำว่าสยานะคะ ถ้าเป็นอาชีพอื่นเช่นแบบหมอในภาษาพม่าก็คือสยาวง ถ้าเป็น หมอที่เป็นเพศหญิงก็สยาวงมะ เนาะแล้วก็ถ้าเป็น เจ้าหน้าที่ ของ หน่วยงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือสเยสเยก็คือจะเป็น เป็นเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ชายแต่ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้หญิงก็คือสเยมะ ก็คือทุกครั้งก็คือมะจะมาอยู่ข้างหลังของอาชีพที่เป็นบ่งบอกเป็นเพศหญิงแต่ถ้าไม่มีคำว่ามะก็คืออันนี้จะเป็น บ่งบอกเป็นเพศชาย แล้วถ้าเป็น สัตว์ตัวต่างๆเช่นแบบก็คือไก่นะคะไก่ก็คือเจ ในภาษาพม่า ถ้าเป็นเจมะก็คืออันนี้จะเป็น แม่ไก่
อืม
นะคะจะเป็นอย่างนี้ไป
ครับ
ก็ถ้าเป็นเจ้าใช่ไหมคะเจ้าก็คือในภาษาพม่าก็คือ ที่แปลว่า
แมว
แมวก็เจ้ามาอ่าใช่ไหมคะอย่างเงี้ยเจ้าก็คือจะเป็นทั่วไปเจ้ามาก็คืออันนี้จะเป็นเพศหญิงไป
ก็เป็น แมวตัวเมีย
ใช่ค่ะ ท่านผู้ฟังคะฟังบทสนทนาอีกครั้งนะคะ
မင်္ဂလာပါဆရာမနေကောင်းပါရဲ့လားခင်ဗျာ
ကောင်းပါတယ်ကွယ်မင်းကနေကောင်းရဲ့လား
ကောင်းပါတယ်ဆရာမဆရာမဘယ်သွားမလို့ပါလဲခင်ဗျာ
စာကြည့်တိုက်ကိုသွားမလို့ မင်းကောဘယ်သွားမလို့လဲ
ကျွန်တော်စာအုပ်ဆိုင်သွားမလို့ပါခင်ဗျ
မင်းမိဘတွေရောနေကောင်းကြရဲ့လားကွ
ဟုတ်ကဲ့ကောင်းပါတယ်ခင်ဗျ ခွင့်ပြုပါဆရာမ
အေးသွားပါသွားပါ บทสนทนาที่สองมาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนนะคะ
ราคา หรือ ตลาด
Z Z
กลับมา
ပြန်လာ ပြန်လာ
โรงเรียน
ကျောင်း ကျောင်း
ข้าวสวย
ထမင်း ထမင်း
กิน
စား စား
เสร็จสิ้น เสร็จแล้ว
ပြီးပြီ ပြီးပြီ
มาฟังบทสนทนากันเลยครับ ဘယ်ကပြန်လာသလဲ
ငါဈေးကပြန်လာတာနင်ကောဘယ်ကပြန်လာတာလဲ
ငါကျောင်းကပြန်လာတာ
ထမင်းစားပြီးပြီလား
အေးစားပြီးပြီနင်ရော
မစားရသေးဘူးသွားမယ်နော်
အေးအေး။
เรามาฟังคำแปลของบทสนทนาบทที่สองนี้กันนะครับ
ဘယ်ကပြန်လာသလဲ
กลับมาจากไหน
ငါဈေးကပြန်လာတာနင်ကောဘယ်ကပြန်လာတာလဲ
ฉันกลับมาจากตลาด แล้วเธอล่ะ กลับมาจากไหน
ငါကျောင်းကပြန်လာတာ
ฉันกลับมาจากโรงเรียน
ထမင်းစားပြီးပြီလား
แล้วกินข้าวหรือยังล่ะ
အေးစားပြီးပြီနင်ကော
อืม กินแล้ว เธอล่ะ
မစားရသေးဘူးသွားမယ်နော်
ยังไม่ได้กิน ไปแล้วนะ
အေးအေး
อืม อืม มาดูสำนวนที่น่าสนใจกันนะครับ สำนวนแรกในบทสนทนา
ဘယ်ကပြန်လာသလဲဘယ်ကပြန်လာသလဲ
กลับมาจากไหน สำนวนนี้นะครับ เป็นสำนวนทั่วๆไป ที่เราจะนิยมใช้ในการทักทายกันแบบเป็นกันเองครับ คำว่าแบกะ คือจากไหนนะครับ เวลาจะต้องตอบก็จะต้องตอบสถานที่ที่เราเพิ่งไปมา แล้วก็เติมคำว่ากะไปที่หลังสถานที่นั้นนะครับ
ถ้าจะบอกว่าจากโรงพยาบาลก็คือဆေးရုံကပြန်လာတာဆေးရုံကပြန်လာတာหรือว่าถ้าจะบอกว่ากลับมาจากสนามบินก็คือလေဆိပ်ကပြန်လာတာလေဆိပ်ကပြန်လာတာนะคะก็ต้องเป็นอย่างนี้ก็คือจะต้องมีกะจะต้องอยู่ข้างหลังของสถานที่
สำนวนที่สอง
ထမင်းစားပြီးပြီလားထမင်းစားပြီးပြီလား
กินข้าวหรือยัง สำนวนนี้ก็เป็นอีกสำนวนที่ส่วนมากจะนิยมใช้ในการทักทายกันครับ เหมือนกับคำว่า แบกาเพียนลาตะแล หรือ แบตัวมาแล ประโยคพวกนี้นะครับ ก็จะคล้ายกับที่เวลาคนไทยเราเจอหน้ากัน แล้วก็ทักว่า ไปไหนมา ไปไหนเหรอ กินข้าวหรือยัง
ใช่ค่ะ
สำนวนที่สาม
မစားရသေးဘူးမစားရသေးဘူး
ยังไม่ได้กิน ในประโยคนี้นะครับ จะเป็นประโยคที่มีรูปแบบปฏิเสธครับผม คำว่ามะตามด้วยคำกริยา แล้วก็บู จะแปลว่าไม่ แล้วก็ในประโยคนี้คำว่ายัดดี แปลว่ายังไม่ได้นะครับ เรามาลองเปลี่ยนคำกริยากันดูครับ
မသွားဘူးမသွားဘူး
ไม่ไป
မလာဘူးမလာဘူး
ไม่มา
မသိဘူးမသိဘူး
ไม่ทราบ
မဟုတ်ဘူးမဟုတ်ဘူး
ไม่ใช่
မအိပ်ဘူးမအိပ်ဘူး
ไม่นอน
မပြေးဘူးမပြေးဘူး
ไม่วิ่ง สำนวนที่สี่
သွားမယ်နော် သွားမယ်နော်
ไปแล้วนะ คำนี้นะครับจะเป็นคำที่เราใช้ในการอำลาครับ เป็นการพูดแบบเป็นกันเองนะครับ ซึ่งเรามักจะใช้กับบุคคลที่อยู่ในวัยเดียวกันกับเรา หรือเป็นคนที่เราค่อนข้างที่จะสนิทด้วยครับผม
ฟังบทสนทนากันอีกครั้งนะคะ
ဘယ်ကပြန်လာသလဲ
ငါဈေးကပြန်လာတာနင်ကောဘယ်ကပြန်လာတာလဲ
ငါကျောင်းကပြန်လာတာ
ထမင်းစားပြီးပြီလား
အေးစားပြီးပြီနင်ရော
မစားရသေးဘူးသွားမယ်နော်
အေးအေးเกร็ดน่ารู้จากเมียนมาในตอนนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราควรที่จะทราบกันเอาไว้นะครับอย่างตอนนี้ครับที่ผมสงสัยนะครับอาจารย์คืออย่างเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันในบทสนทนาที่หนึ่งกับบทสนทนาที่สองมันก็มีความแตกต่างกันอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างในบทสนทนาที่หนึ่งเนี่ยก็เหมือนกับว่านักเรียนไปพบกับครูทีนี้สมมุติว่าถ้าเกิดผมพบกับอาจารย์ข้างนอกอย่างเงี้ยครับผมต้องทำตัวยังไงบ้างหรือเปล่าครับหรือว่าคือแค่ยกมือไหว้เฉยๆก็จบ
ก็ที่วัฒนธรรมพม่าที่ไหว้กันตอนทักทายหรือตอนขอบคุณนะคะก็วัฒนธรรมนี้มีมานานแล้วแต่ตอนที่อังกฤษมาปกครองก็คือวัฒนธรรมนี้หายไปก็เลยสมัยนี้ไม่มีใครไหว้กันแล้วก็ต่างคนต่างก็ทักทายกันธรรมดาด้วยคำพูดใช่ไหมคะที่ยืนอยู่ที่เป็นแบบตรงๆเนาะก็คือจะเป็นแบบหัวโค้งเล็กน้อยนิดนึงแล้วก็ตัวก็โค้งลงมานิดนึงเพื่อที่ให้บ่งบอกว่าอ่อมน้อมแล้วก็ที่เป็นเราให้เกียรติกับที่เป็นอาวุโสกว่าด้วยอะไรด้วยเนาะแต่ก็คือแบบบางทีถ้าเป็นแบบในเร่งรีบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็อาอาจจะเป็นแบบอ่ารีบๆทักทายแล้วก็จากกันไปก็ไม่ต้องมีอะไรมากแต่ก็คือส่วนใหญ่ในวัฒนธรรมพม่าก็คือถ้าเจอกับคนที่อาวุโสมากกว่าหรือคนที่เป็นครูใช่ไหมคะก็ต้องยืนตรงแล้วก็แบบอ่อมน้อมให้ก้มหัวโค้งตัวคำนับทักทายกันแล้วก็ค่อยอำลากันเนาะ
ครับ ผมเคยเห็นในรูปนะครับที่ในหนังสือเรียนภาษาพม่าที่ผมเคยเห็นนะครับเด็กๆยืนอยู่ในห้องเรียนแล้วก็แบบยกมือกอดอกอันนี้คือต้องทำทุกคน
ค่ะ ก็จริงๆแล้วว่ามันไม่หมายถึงว่ากอดอกเนาะก็คือมาจับศอกของแต่ละด้าน
จับศอกนะครับ
อ่าศอกค่ะก็คือมือขวานะคะมาจับศอกของซ้ายแล้วก็มือซ้ายมาจับศอกของขวานะคะแล้วก็ หัวโค้งตัวโน้มนิดนึงนะคะ ก็คือจะต้องเป็นอย่างนี้ แต่ก็ไม่ใช่แบบกอดอกจริงๆที่แบบเหมือนแบบ การแสดงที่เป็นว่าก้าวร้าว
อ๋อ ก็เอามือซ้ายมาจับ มาจับศอกขวา
ค่ะ
มือขวาจับศอกซ้าย อืม
อืม ก็คือ
ไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
<laughs> ก็อันนี้เป็นแบบพม่า
<laughs> และอย่างนี้คือถ้าเจอกันข้างนอกก็ต้องทำเหรอครับ หรือว่าเฉพาะในห้องเรียน
ส่วนมากก็จะจะทำกันในห้องเรียน
อ๋อ แต่ถ้าข้างนอกก็แค่อย่างที่อาจารย์บอกคือโน้มตัว
ค่ะ โน้มตัว
ก้มหัวนิดหน่อย
ก้มหัวนิดหน่อย
อ๋อครับ
ค่ะ
และอย่างในบทสนทนาที่สองนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเพื่อนกัน
ก็เพื่อนกันก็ไม่จำเป็นที่ต้องทำอะไรมากใช่ไหมคะ
อืม
อาจจะไปกอดไหล่หรือไปจับมือก็ได้ค่ะ ใช่ไหมคะ
อืม
ก็เพื่อนสนิทกันแล้ว หรืออาจจะเป็นวัยเดียวกัน ก็
อืม
ไม่ต้องมีอะไรมาก
ค่ะ
แต่เนื่องจากที่ว่าถ้าเป็นคนสนิทกัน
อืม
แล้วก็คนหนึ่งอายุมากกว่า
ครับ
คนหนึ่งอายุน้อยกว่า ใช่ไหมคะ ก็คือมันก็ต้องอ่อมน้อมด้วยนิดนึง
ก็คือเวลาเราใช้คำพูดอะไรเงี้ย ก็ควรจะเป็นบริบทเดียวๆกับคล้ายๆกับที่เป็นบทสนทนาที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ของวันนี้ถูกไหมครับ
ก็คือเช่นแบบในคำทักทายแล้วก็ในคำพูดก็ต้องมีคำว่าป่าที่บ่งบอกเป็นสุภาพ
อืม ครับ
ในวัฒนธรรมพม่าใช่ไหมคะ แล้วก็ที่เป็นว่าคิมยาที่ครับใช่ไหมคะ แล้วก็ชิที่แปลว่าค่ะ
ครับ อ๋อครับ
ก็ก็ต้องมาใส่ด้วยที่ในคำลงท้ายใช่ไหมคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าเป็นแบบในสถานการณ์ที่เป็นแบบเราคนไทยไปเจอกับคนพม่า
อือฮึ
ถ้าอยากจะทักทายเป็นแบบสากล
อือฮึ
ใช่ไหมคะ shake hand ก็คือจับมือจะได้ไหม ก็ได้ ก็อันนี้เป็นสากลอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือผู้ชายด้วยกันก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเราเป็นผู้ชายก็มาไม่ควรยื่นมือไปหาผู้หญิงที่เป็นเพื่อที่
ครับ
shake hand ก็มันก็จะไม่สุภาพ
อ๋อ
ก็เราก็หัวก้มนิดนึงก็คือให้รู้ว่าเออรู้จักกันนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับผม เราไหว้กันไหมครับ
ไหว้กันไหมก็ตอนนี้ก็คงไม่ไหว้กันแล้ว แต่นอกจากที่ว่าถ้าเป็นคนที่ตำแหน่งสูงๆที่แบบคนที่ต้องให้เกียรติมากๆ อย่างนี้ก็อาจจะมีอยู่บ้าง
อ๋อ ครับผม
เนาะ
แล้วคำว่าบ่าครับ เมื่อกี้จริงๆผมจำได้ว่าเราถามไปแล้วว่าบากับคิเมียกับเชเนี่ยใช้แตกต่างกันยังไง แต่ว่าอยากจะให้อาจารย์ช่วยอธิบายอีกนิดนึงครับว่าคำว่าบ่าเนี่ยเราจะใช้ในกรณียังไงได้บ้างอะครับ
อันนี้จริงๆแล้วก็คือป่าสำหรับคนไทยเนาะอาจจะนึกไม่ออกว่าเอ๊ะอันนี้เป็นค่าก็ไม่ใช่ครับก็ไม่ใช่ แล้วก็คำสุภาพคืออะไรใช่ไหมคะ เพราะว่าในวัฒนธรรมพม่าก็คือมันมี ชนชั้น
อ๋อ
แต่ไม่ถึงว่าวรรณะที่แบ่งเหมือนแบบที่อินเดียนะคะก็เหมือนกันกับที่เป็นสมัยโบราณของไทยใช่ไหมคะก็มันจะมีชนชั้นมันก็จะบ่งบอก
ครับ
ก็เลยเวลาจะใช้ที่เป็นว่าคำลงท้ายเช่นเข็มยาอย่างเงี้ยก็คืออันนี้เป็นคำลงท้ายที่เท่ากับค่ากับครับแต่ปาอันนี้ก็คือบ่งบอกเป็นออมน้อมแล้วก็ผู้เป็นสุภาพที่เป็นว่าคนที่มาจากชนชั้นสูง
อืม
ก็คือเขาก็จะใช้เป็นแบบผู้เป็นคำสุภาพอีกรูปแบบหนึ่งโดยที่ไม่มีคำลงท้ายเนาะ
อืม
ก็เลยจะมีบ่งบอกในคำที่เป็นข้างหลังของกริยาเช่นแบบไปมากินทำอะไรทุกอย่างเนาะการกระทำทั้งหลายก็คือจะมีติดอยู่กับคำว่าป่าเช่นแบบอาจารย์จะพูดกับคุณแม่คุณพ่อหรือปู่ย่าตายายใช่ไหมคะหรือว่าเพื่อนๆของคุณพ่อคุณแม่หรือจะเป็นแม่พ่อของเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีป่าด้วยแต่ไม่จำเป็นที่ต้องมีลงท้ายด้วยเช่นตลอดเวลาในทุกคำแต่ป่า
ครับ ครับ อืม แต่ต้องมี
ต้องมีอย่างนี้ก็คือบ่งบอกเป็นคำสุภาพเนาะ
อืม ครับ ภาษาที่คนท้องถิ่นเขาใช้กับภาษาที่ใช้กันในเมืองเนี่ยต่างกันมากไหมครับ
ต่างกันมากไหมก็คือจริงๆแล้วภาษาเมียนมาภาษาพม่าที่เราจะสอนต่อไปเนาะแต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์มันเป็นภาษาราชการซึ่งที่คนที่พูดภาษานี้อยู่เยอะมากในประเทศเมียนมาแล้วเป็นภาษาหลักที่ใช้มาตั้งแต่ดั้งเดิมประมาณพันกว่าปีแต่ก็คือคนที่อยู่แต่ละชาวเผ่าก็คือถ้าเป็นแต่ละท้องถิ่นมันก็จะมีปนอยู่ที่เป็นคำศัพท์ของแต่ละท้องถิ่นมาด้วยก็เลยมันก็จะเป็นเฉพาะไปแต่ก็คือภาษาพม่าภาษาเมียนมาก็คือมันจะเป็นภาษาราชการที่ทั่วประเทศใช้กันก็คือเราจะไปใช้ที่ไหนก็สื่อสารได้อยู่คนที่เคยเข้าในชั้นเรียนในประเทศเมียนมาทุกคนรู้ภาษาเมียนมาแล้วเขาก็จะใช้เป็นเขียนเป็นอ่านเป็นเนาะแต่ถ้าคนที่ไม่เคยเข้าในชั้นเรียนก็อันนี้ก็เขาก็จะรู้แต่ภาษาท้องถิ่นหรืออาจจะเป็นภาษาเมียนมาภาษาพม่าที่เป็นภาษาผู้ที่ในท้องถิ่นที่เขาใช้เราก็เดี๋ยวจะเห็นเรื่อยๆในแต่ละครั้งแต่ละครั้งว่าคำอะไรบ้างแล้วก็จะมีเคล็ดลับอย่างนี้ก็จะบ่งบอกเอาไว้ว่าในแต่ละครั้งมียังไงบ้างคุณผู้ฟังคะสำหรับวันนี้เวลาของรายการภาษาพม่าชุดภาษาเมียนมาในชีวิตประจำวันได้หมดลงแล้วพบกับดิฉันตุซาโนเอและคุณอดิศรประกอบกิจในครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะမင်္ဂလာပါရှင်
ครับ สวัสดีครับ မင်္ဂလာပါခင်ဗျာ။